เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรมจึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ตอนที่เจ็ดสิบหก ยังมาไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงเวลา สวธรรมที่เกิดขึ้นกับทานตะวันในวันนี้ หลังจากเมื่อคืนได้ทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมให้กับญาติธรรมท่านหนึ่ง และท่านบอกว่าหากเหตุการณ์ต่างๆนั้นเป็นไปดังที่ทานตะวันนั้นได้กล่าว และสามารถดับเพลิงเจ้ากรรมได้แล้ว เมื่อเขาไปธุระที่ภาคเหนือเมื่อกลับมาเขาขอมาเยี่ยมทานตะวันอย่างที่ทานตะวันอยู่ได้ไหม เนื่องจากว่าในเรื่องของการสร้างบารมีนั้นย่อมมีทั้งพระและย่อมมีทั้งมาร เมื่อถึงเวลาที่ยังไม่เหมาะสมนั้น หากกำแพงของทานตะวันถูกทำลายด้วยกายหยาบ เมื่อมีการมาพบกับทานตะวันได้หนึ่งคนแล้ว หลังจากนั้นประตูก็ถูกไข สาธุชนทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลายผู้ที่มีความทุกข์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างอัตโนมัติ เพราะกำแพงนั้นถูกทำลายลงไป แต่บัดนี้มันยังไม่ถึงเวลา เพราะทานตะวันนั้นยังช่วยผู้ที่เป็นญาติธรรมมาดับเพลิงเจ้ากรรมได้เพียงจำนวนไม่มากนัก และอาจจะต้องเกิดปัญหามากมายตามมา และทานตะวันนั้นอาจจะอยู่อย่างสถานที่ตรงนี้ไม่ได้ อาจต้องมีการเคลื่อนชีวิตไปอย่างสถานที่ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพราะนั่นคือรหัสที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า แต่บัดนี้เวลานั้นยังไม่ถึงทานตะวันต้องสะสมบารมีและญาติธรรมจำนวนมากมายเอาไว้ก่อน จึงสามารถที่จะเคลื่อนที่ชีวิตได้เหมือนกับพระธุดงค์ไปอย่างที่ต่างๆได้ แต่ตอนนี้ต้องอดใจไว้ก่อนนะนะครับสำหรับญาติธรรมผู้ที่ได้ผ่านการดับเพลิงเจ้ากรรมแล้ว และปรารถนาที่จะมาพบทานตะวันตัวเป็นๆนะครับ แต่ทานตะวันบอกแล้วว่าทานตะวันไม่มีตัวตนนะครับ แล้วเวลาที่เหมาะสมก็จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แต่วันนี้ทุกอย่างยังไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเมื่อญาติธรรมท่านนี้ได้กล่าวขึ้น ทานตะวันก็เห็นสภาวะของฝูงชนจำนวนมากมายก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างสถานที่ที่ทานตะวันอยู่นะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วมันก็จะไม่เป็นระเบียบวินัย มันก็จะกลายเป็นอาสม มันก็จะกลายเป็นสถานที่หนึ่งของมารครับ มันจะมีความรักโลภโกรธหลงเข้ามาอย่างมากมาย มันจะทำลายระบบต่างๆไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ เราเห็นผู้บำเพ็ญในทางกายหยาบของฆราวาสมากมายนั้นต้องกลายเป็นเรียกว่าสถาน รวบรวมกิเลสตัณหาเกิดขึ้นมากมายที่เห็นในยุคปัจจุบันนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็มีภาพที่ไม่อยากไปนั่งให้กับ ดาราหนุ่มนะครับท่านนั้นได้สัมภาษณ์ในรายการที่ใครไปแล้วก็ดับนะครับ <laughs> เป็นรายการหนึ่งนะไปแล้วดับตรงนั้นทานตะวันเองอาจจะเป็นคนหนึ่งไปแล้วดับตรงนั้นเลยครับแล้วก็จะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำบุญนะครับในการช่วยดับเพลิงเจ้ากรรมของผู้คนทั้งหลายเพราะว่ารายการนี้ก็จะดับดับดับไปเลยฮะ ซึ่งอาจจะตัดโอกาสของผู้ที่จะได้รับการดับเพลิงเจ้ากรรมในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับที่จะ มาพบกับทานตะวันนะครับเพราะว่าทานตะวันนั้นไม่มีตัวตนแต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วผลไม้นะครับเมื่องอมเต็มที่สุกเต็มที่แล้วก็จะถึงเวลาที่เด็ดไปทานได้แต่ตอนนี้ยังเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับก็อดใจนิดนึงนะครับเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่เบื้องบนนั้น ได้เมตตาแล้วทานตะวันก็มีเกราะ เรียกว่าเกาะกำแพงที่แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับก็จะถึงเวลาได้ทำการเปิดเป็นคอร์สนะครับ หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปอีกไม่นานเมื่อมีจำนวนผู้เข้ามาดับเพลิงเจ้ากรรมนะครับก็จะมีผู้มีบุญนะครับมีกำลังทรัพย์มากมายนะครับก็จะจัดคอร์ส ในสถานที่บ้านของตนเองนะครับเหมือนกับว่าเดือนนี้นะครับที่เชียงใหม่ก็มีญาติธรรมนะครับผู้มีเป็นเศรษฐีผู้มีบุญก็จะบอกว่ามีการจัดคอร์สที่นี่นะครับก็ให้มารวมตัวกันจำนวนสิบคนนะครับแล้วก็ดับเพลิงเจ้ากรรมในหนึ่งสัปดาห์พร้อมกันสิบคนนะครับ แล้วก็จะมี เช่นที่ ลำพูนจัดเดือนนี้นะครับเดือนนี้อาจจะมีสองจุดครับที่กาฬสินธุ์จุดหนึ่ง สิบคนนะครับมาเข้าคอร์สเพื่อดับเพลิงเจ้ากรรมกันหรือว่าทางปากใต้ทางนครศรีธรรมราชหาดใหญ่อย่างนี้นะครับก็จัดคอร์สกันจุดละสิบคนสิบคนนะครับโดยจะมีผู้มีบุญนะครับผู้ที่เป็นญาติธรรมที่เข้ามาดับเพลิงเจ้ากรรมก่อนแล้วแล้วก็สามารถดับสลายกรรมได้แล้ว ต่อไปเขาก็จะเป็นลักษณะของคนจัดเป็นหัวหน้าการจัดคอร์สนะครับเหมือนกล่าวบอกเพื่อนฝูงแล้วคนนู้นก็มีความทุกข์คนนี้ก็เจ็บป่วยมากมายนะครับก็จะได้มารวมตัวกันแล้วทานตะวันก็จะได้ไปทำการดับเพลิงเจ้ากรรมให้พร้อมกันทีละสิบคนในหนึ่งสัปดาห์เลยเต็มๆนะครับ คือพาทำทุกอย่างให้เรียบร้อยจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับแล้วก็จะได้ผลเป็น ความชัดเจนแล้วก็เห็นผลอย่างทันตาเห็นในอนาคตข้างหน้านะครับแต่ตอนนี้นะครับก็เป็นลักษณะของ โรงเรียนอนุบาลนะครับเนอร์เซอรี่ก่อนนะครับก็อย่าเพิ่งนำมาเจอกันก่อนนะครับให้อดใจรอสักนิดนึงนะครับให้ทุกอย่างมันสุกเต็มที่นะเหมือนเรา ลงหว่านลงหว่านข้าวในในท้องนาแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าเราลงมาย่ำบนพื้นนาตอนที่มันยังเป็นเมล็ดแล้วแตกยอดน้อยๆนะครับมันก็จะทำให้ต้นข้าวนั้นนะครับตายเสียนะครับแต่ถ้าเรารอเวลาที่เหมาะสมให้เป็นรวงออกมาเหลืองแล้วพร้อมที่จะลงไปเก็บเกี่ยวแล้วตอนนั้นนะครับไม่มีใครห้ามแล้วครับเขาก็จะเชิญมาให้เก็บเกี่ยวกันได้ในเวลานั้นนะครับ คำกล่าวนี้เป็นเช่นไรนะครับทุกอย่างก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ จากหนึ่งเมล็ดข้าวมันก็จะ ออกผลมาในหนึ่งต้นมีเป็นร้อยๆเมล็ดนะครับ สามร้อยสี่ร้อยเมล็ดต่อหนึ่งต้นนะครับจะเป็นแบบนั้นนะฮะก็อดใจรอนิดนะครับให้ถึงเวลาก่อนนะครับสำหรับญาติธรรมนะครับท่านใดที่ สนใจที่จะเข้าสู่การดับเพลิงเจ้ากรรมนะครับช่วงนี้ก็ยังทำได้เพียงหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าหนึ่งต่อสองนะครับเพราะว่าการ ทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนมากทานตะวันนั้นไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับต้องสแกนดวงจิตอย่างละเอียดอ่อนแล้วก็พิจารณาถึงเรื่องราวที่ส่งไปนะครับแล้วทุกท่านก็ต้องจดจำอย่างละเอียดอ่อนแล้วก็ปฏิบัติให้สำเร็จอย่างรวดเร็วเพราะต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าดวงจิตใดมาแล้วก็จะไม่ทำให้เขาต้อง เรียกว่าคาราคาซังหรือปัญหาหนักขึ้นกว่าเดิมครับต้องแก้ให้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังรับได้เพียงหนึ่งถึงสองดวงจิต ในรอบเจ็ดวันหรือสิบห้าวันนะครับแต่หลังจากนี้นะครับเมื่อทุกอย่างเปิดแล้วนะครับมีกลุ่มเราลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ที่มาดับเพลิงนะครับมีกำลังทรัพย์กำลังทุนแล้วเขาจะจัดคอร์สกันอย่างเนี้ยตอนนั้นก็จะไปช่วยทีละ สิบคนนะครับเจ็ดวันก็พอถ้าได้ไปเจอตัวเป็นๆกันแล้วนะครับไปตั้งใจปฏิบัติจริงๆเหมือนเชียงใหม่เจ็ดวันกรุงเทพเจ็ดวันลพบุรีเจ็ดวันสระบุรีเจ็ดวันก็จะได้เดินจุดเดือนละสี่จุดอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้ถึงประมาณสี่สิบคนนะครับ แต่ถ้าบารมีมากกว่านั้นผู้ที่มาดับเพลิงเจ้ากรรมแล้วเกิดมีการบรรลุธรรมตามมาเป็นจำนวนมากก็จะได้ช่วยกันเยอะกว่านั้นบางทีก็คอร์สนี้สามสิบคนนะครับเมื่อมีลูกมือแล้วอย่างเงี้ยครับ อ่าก็เป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้านะครับที่จะเกิดขึ้นแต่ต้องรอนะครับทุกอย่างต้องรอเวลานะครับรอความสุขงอมของเรื่องราวต่างๆแต่ทุกอย่างนี้ย่อมเกิดขึ้นแน่เพราะว่าไม่ไม่ได้หยุดนิ่งเลยเพราะว่าแต่ละวันนี้สะสม อะไรที่จะเป็นบารมีเรื่องของการเปิดเปิดคอร์ส อบรมระดับใหญ่ได้ก็คือทานตะวันทำหมดทุกเรื่องนะครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนมืออาชีพนะฮะ แต่ก็ทำได้ทำเพื่อสะสมไว้ทำโดยไม่ไม่มีอะไรเพื่ออะไรทั้งนั้นนะครับทำไปอย่างนั้นแหละนะครับ ไม่ต้องการคำชมไม่ต้องการคำติไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าเราทำไปเพราะเรารู้เหตุว่าเราสร้างเหตุให้เกิดผลสิ่งนี้ไว้นะครับแล้วทุกอย่างก็จะเกิดเป็นประโยชน์อันสูงสุดแก่นะครับบุคคลทั้งหลายเพราะว่าทานตะวันนะก็ได้รับคำบอกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วว่า แค่ชาตินี้ชาติเดียวแล้วแหละนะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือนะครับจึงต้องทำประโยชน์สูงสุดนะครับก็เลยสะสมเรื่องราวต่างๆไปนะครับตอนนี้ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็คนก็ยังดู ยูทูบ ทานตะวันก็ โพสต์ไปเสร็จก็ดูห้าคนสี่คนอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรื่องเหล่านี้ก็จะมีลูกหลานได้มาเจอในอนาคตอนาคตข้างหน้าเขาจะได้มีบันไดหนีไฟเอาไว้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับทานตะวันก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมและก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ